ครับทำบ่อเลี้ยงหอยจุ๊บนะครับ นี่ครับ ลงทุน 300 บาทนะครับ ได้บ่อ2ใบนะครับ ตัวนี้เป็นผ้ายางนะครับเป็นไม่ใช่ผ้ายางนะเป็นผ้าพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก ใสนะครับ ผมไม่ชอบสีดำก็เลยเอาเป็นสีใสมานะครับ โดยแผ่นหนึ่งเนี่ยยาว3เมตรคูณ6เมตรนะครับ โดยที่ผมใช้เป็นก้อนหินนะครับ เรียงกันนะครับนี่ครับเป็นก้อนหิน เอาก้อนคือที่เป็นร่องมะพร้าวอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเอาก้อนหินนะครับ มาเรียง แล้วก็เอาผ้าปูเลยนะครับ แล้วก็ฝนตกมานะครับ น้ำเต็มบ่อนะครับ ผมก็ได้นำหอยจุ๊บมาปล่อยนะครับ ก็ปล่อยเป็น 2-3 เดือนแล้วก็ดูแล้วยังรอดอยู่นะครับ ส่วนผ้ายางก็ไม่ได้รั่วนะครับ อยู่ได้นะครับนี่ครับ ลงทุน300กว่าบาทก็สามารถเลี้ยงหอยได้แล้วนะครับ หอยไม่ตายด้วยนะครับ แต่น้ำสีอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เมื่อวานลองงมดูแล้วนะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับนี่จะเป็นเดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นอันนี้เป็นลูกเขานะครับ นี่ครับ ได้ลูกมาแล้วนะครับ คือผมปล่อยอ่ะหอยตัวใหญ่กว่านิ้วโป้อีกนะครับ นี่เป็นรุ่นลูกเขานะครับ ก็ปล่อยมาเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ข้างล่างนะครับ พอดีไม่อยากเปียกนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำเก็บให้ดูนะครับ แต่หอยตัวตอนนี้ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้เยอะนะครับ พร้อมกับลูกหอยที่เกิดมาใหม่นะครับ นี่ครับ ลงทุน300 บาทก็สามารถเลี้ยงหอยได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เลี้ยงในดงมะพร้าวนะครับ พร้อมกับป่าหญ้ารกๆนะครับนี่ครับ ก็จริงๆแล้วในนี้ผมก็มีผักหวานมีหลายๆอย่างนะครับ มีต้นเตยหลายๆอย่าง แต่ว่าไม่ได้ค่อยได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ เนื่องจากคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับ เรื่องอื่นนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะดูเรื่องน้อยหน่าอย่างเดียว ผมก็จะเน้นไปทางน้อยหน่านะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเสริมไปนะครับ ในช่วงที่น้อยหน่ายังไม่รู้จะถ่ายอะไรดีนะครับ ก็เสริมเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ